อ่ะก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม Roblox อีกเหมือนเดิมนะฮะ ก็วันนี้เนี่ยมาอยู่กับ map Pet Simulator X เหมือนเดิมนะครับผม นี่ วันนี้มีอัปเดตจริงๆมันก็ไม่ใช่วันนี้หรอกผมทำ quest เสร็จประมาณ 2 วันที่แล้วนะน่าจะใช่ 2 วันที่แล้วหรือเมื่อวานเนี่ยจำไม่ได้ละ quest ที่เขาให้มาเนี่ย4 quest เนี่ยผมทำเสร็จแล้วนะ ในที่สุดเราก็ได้เลื่อนของซันต้ามาสักทีนะผมคือ skin นี้เลย นี่เห็นไหม hoverboard skin ของ hoverboard ในวันคริสต์มาสนี่นะฮะ ก็อย่างอื่นเนี่ยก็น่าจะต้อง ทำตามเงื่อนไขของเขานะ แต่ skin นี้เนี่ยมันมีแจกแน่นอนนะครับผม สำหรับใครที่ทำทันนะ ก็ quest ของเขาเนี่ยจะมีให้ทั้งหมด4 quest นะผม quest แรกเนี่ยคือการ ไปเก็บ candy cane นะ ไอ้ไม้ candy เดี๋ยวผมพาไป ปึ้ง อันแรกเนี่ยจะเป็นเก็บไม้ candy เนี่ยทั้งหมด100อันนะเนี่ยไม้เนี่ย ไม้เนี่ย100อัน เนี่ยครับผม ไม้นี้100อันก็อันนี้เนี่ยมันจะไม่ยากนะ คือง่ายเลยแหละ อันที่2เนี่ยจะต้องไปตี เจ้าตัว บ้านคุกกี้อ่ะ มันจะมี drop ทีละอันทีละอันตามเวลาของมันนะไม่รู้ว่ากี่นาที drop อันหนึ่งนะ อันนี้เนี่ยมันก็นานอยู่เหมือนกันกว่าจะ drop ก็ quest ที่2เนี่ยจะเป็นการตีบ้านคุกกี้เนี่ยแค่2อันนะอันนี้ก็ง่ายเหมือนกันครับแป๊บเดียวเสร็จเหมือนกันเลย ส่วนต่อมา quest อันที่3คือการตี candy เหมือนเดิมนะผม ตีเนี่ยเจ้าตัว candy cane เหมือนเดิมนะ1,250 อัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็ เริ่มยากขึ้นมานิดนึงก็คือ การตีไปแล้วเนี่ย มันจะ drop ตาม map เนี่ยมันจะ drop ยากกว่าเดิมนะ วิธีการฟาร์มเนี่ยผมสอนไปแล้วว่าต้องฟาร์มยังไงนะมันถึงจะ drop เยอะอย่างเงี้ยแบบ drop แบบเต็ม map อะไรประมาณเนี้ย เนี่ยอันนี้ก็ประมาณผมฟาร์มไปไม่กี่ชั่วโมงก็เสร็จละ ไม่ถึง3ชั่วโมงเลยมั้ง น่าจะใช่นะ แป๊บเดียวเสร็จเหมือนกันนะ อันสุดท้าย quest อันสุดท้าย อันนี้เนี่ยโคตรยากเลยผมทำประมาณ2วัน2วันใช่2วันแบบเต็มๆเลยนะ2วันเลยแบบนั่งเล่นเลย2วันน่ะ ก็อันนี้เนี่ยอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการตีบ้านคุกกี้เหมือนเดิมนะผม ทั้งหมด40อันนะ ก็อันนี้เนี่ยจะยากที่สุดสำหรับใครที่แบบขยันขยันเนี่ยก็แป๊บเดียวแหละแต่ถ้าเกิดใครแบบไม่มีเวลาแบบขี้เกียจอะไรเงี้ยโอ้โห ผมบอกเลยว่า โคตรจะนานนะทุกคนกว่าจะได้ skin นี้มา เนี่ย อันนี้ผมก็ได้มาสักพักนึงแล้วแหละเมื่อวานนะมั้งน่าจะเมื่อวานใช่ใช่ รู้สึกว่าจะฟาร์มไปประมาณ2วันนะผมอ่ะ นี่ โคตรเท่อะเป็นไง ก็แบบนี้เนี่ยผมจะไม่ค่อยได้มีอะไรอัปเดตแล้วแหละ ก็รออัปเดตครั้งต่อไปแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะ ส่วนเรื่องการฟาร์มเนี่ยก็ ไม่ค่อยได้ฟาร์มแล้ว <laughs> ช่วงนี้เนี่ยจะไปทาง Anime Fighter นะตอนนี้ อยากไปลองเล่น map อื่นบ้างนะ แบบนี้เนี่ยรู้สึกเบื่อๆบ้างละ ทั้งๆที่แบบตัวเองก็เพิ่งเติม game pass ไปนะ เนี่ย <laughs> เรียบร้อย 2,199 Robux หายไปแล้ว อย่างอื่นเนี่ยก็มีเล็งๆไว้นะ แต่ยังไม่รู้จะซื้อดีหรือเปล่า ก็ยังไม่ซื้อแล้วกัน เนาะโอเค ส่วนการ ผมว่าผมจะมีการไลฟ์ ใน YouTube นี่แหละ หรือไว้ก็ในเพจนะ แต่ผมน่าจะเป็นไลฟ์ใน YouTube Roblox ใน map ของ Pet Simulator เนี่ย ผมก็จะขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน ก็มารอดู อัปเดตในครั้งหน้าเนี่ยว่าจะมีอะไรใหม่ๆบ้างนะ ก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ยคงไม่มีอะไรแล้วครับผม ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะสำหรับช่องที่เพิ่งหัดเล่นเกม Roblox ใหม่ๆเลยนะ <laughs> เพิ่งเล่นมาไม่นานเองนะ ประมาณ2อาทิตย์ได้แล้วมั้ง 2-3 อาทิตย์ได้ ฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผม ก็จะกลับมาทำคลิปเรื่อยๆนะ โอเคครับผม สำหรับใครที่รับชมคลิปนี้จบแล้วเนี่ยก็ ขอบคุณนะที่รับชมกันมา โอเคครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ